สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาชมตะโกคลาสสิกต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับ <coughs> เคยเข้าลวดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในอดีตนะครับ แล้วก็ทำการแค่ลวดออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ ก็จะมีการตัดทด กิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากิ่งชุดที่แข็งที่สุดเนี่ยมันผ่านลวดมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับผ่านลวดมาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ปล่อยผ่านไปได้เลยนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ เดี๋ยวทำการเข้าลวดเนี่ยง่ายมากนะครับ ไม่เหมือนกับกิ่ง ชุดแรกที่ผ่าน มาครั้งแรกนะครับ อันนี้จะยากนิดหนึ่งจะต้องทำการเข้าลวดนะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างชั้นโดยวิธีการเข้าลวด เดี๋ยวถ้าว่างๆเนี่ยผมจะทำการเข้าลวด นะครับ ให้เพื่อนๆรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะของโครงสร้างของไม้ต้นนี้นิดหนึ่งนะครับ ลักษณะของโครงสร้างไม้ตัวนี้นะครับ ก็ จะปลูกแบบในลักษณะของตกกระถางแบบทรงคลาสสิกนะครับ ก็มีกระถางทรงสูงนะครับ แล้วก็ระบบรากเนี่ย ก็จะมีการเลื้อยนะครับ เลื้อยขดมานะครับ ไม่ใช่บวมนะครับ ขดมานะครับ ขดมาแล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ลักษณะของการสร้างยอดเนี่ยมันมีการสร้างยอดไว้ รองรับในอนาคตแล้วเห็นไหมครับว่าตวัดไปตวัดมานะครับเหลือสร้างมานะครับ นี้ลักษณะของพุ่มนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะของไม้ทรงญี่ปุ่นนะครับ ก็คือมีการสร้างสเกลในลักษณะเป็นพุ่มสามเหลี่ยมที่บริเวณนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับต้นนี้ก็ถือว่าเป็นไม้คลาสสิกอีกต้นหนึ่งนะครับ มีลีลาที่บิดสวยงามนะครับ อันนี้เกิดจากรูปทรงของธรรมชาตินะครับ มีการบิดม้วนนะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะของธรรมชาติสร้างเนี่ยจะ ดู smooth กว่าที่เรา พันลวดเข้าลวดตั้งแต่เด็กๆนะครับ แต่ตอนนี้มันดูจาก พื้นฐานรอบๆแล้วเนี่ยมันมีความ smooth กว่านะครับเพื่อนๆครับ ดังนั้นเนี่ย รูปทรงของธรรมชาติที่ให้มาเนี่ย ค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับ ไม่มีการปรุงแต่งนะครับ ให้มาแบบไหนก็คือให้มาแบบนั้นเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็ผิวพรรณก็ดูดีนะครับเพื่อนๆครับ ต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรแล้วนะครับ ผมก็ทำการเลี้ยงในกระถางใบนี้ ซึ่งยังไม่เคยทำการเปลี่ยนดินแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็พยายามที่จะ สร้าง นะครับรายละเอียดนะครับด้วยตัวเองอยู่นะครับสำหรับไม้ต้นนี้นะครับ เรามีหน้าที่ตัดทดไล่ข้อไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ลักษณะของการเข้าลวดพวกนี้มันสามารถที่จะเข้าง่ายได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลักษณะงานก็ยังดูแบบหยาบๆอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็อดใจรออีกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเรียบเรียงจัดลำดับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ การสร้างชั้นนะครับ ส่วนไหนที่ เป็นกิ่งที่ใหญ่นะครับ ใหญ่อย่างนี้แล้วก็ใช้ลวดเบอร์ใหญ่นิดหนึ่งนะครับ ในการเข้าลวดนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้ประคับประคองทิศทางได้นะครับ ก็เลือกลวดเบอร์ที่เหมาะสมนะครับ ในการ ใช้งานพันแล้วก็ดัดไปตามทิศทางที่เราต้องการตามจังหวะนะครับเพื่อนๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ก็พยายามที่จะทำการเด็ดใบออกเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ ต้องการสร้างรายละเอียดของกิ่งฝอยพวกนี้ออกมาให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ โดยวิธีการเด็ดใบนะครับ เป็นการกระตุ้นไม้ให้เกิดพัฒนาการนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคอใหญ่แล้วก็ตัดแล้วก็ไล่ใหม่ อันนี้ไปนะครับเพื่อนๆครับ ก็ มันมีหลายเหตุการณ์หลายเหตุผลนะครับที่ ยังต้อง รอไม้ให้มีพัฒนาการที่ดีมากกว่านี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตัดทิ้งได้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ตัดทิ้งปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปัญหาในภายหลังก็คือทำให้ข้อตรงนี้บวมนะครับ เพราะว่าไม้ถ้าเกิดว่ามีพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตที่บริเวณนี้มากเกินไปในที่ที่เราไม่ต้องการเนี่ย มันจะทำให้ข้อชุดนี้บวมนะครับ พอบวมปุ๊บเนี่ย มันก็แก้ไขยากนะครับ แก้ไขก็คือวิธีการใช้ปากนกแก้วกัดนะครับ กัดออกไปนะครับ แต่ตอนนี้คือใช้กรรไกร ตัดออกได้นะครับเพื่อนๆครับ เราก็ตัดออกไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใช้ปากนกแก้วกัดให้เป็นบอม ก็จะต้องรอให้เซลล์เดินหุ้มมาอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งไหนที่ทำได้ณตอนนี้เราก็สามารถที่จะทำไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ต้องไปรอโอกาสใดๆทั้งสิ้นนะครับทำได้ก็ทำนะครับ จุดไหนที่ไม่ดีก็เอาออกไป อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เป็นกิ่งที่เราไม่ได้ใช้งานต่อไปในอนาคตนะครับ เราก็ตัดออกนะครับ พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือพยายามที่จะตัดออกไปนะครับ ก็จะทำให้ไม้นะครับจำกัดการเจริญเติบโตในสิ่งที่เราบังคับให้เจริญเติบโตก็คือพวกของพวกนี้นะครับที่เราต้องการนะครับ ไม่ให้ไป เจริญเติบโตในที่ที่เราไม่ต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับเพื่อนๆครับสำหรับ คนที่เล่นไม้บอนไซนะครับเพื่อนๆครับ ก็สำหรับต้นนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับทำเรื่อยๆนะครับ